สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI CH Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชม ฟุตบอลแมตช์ พิเศษนะครับแมตช์กระชับมิตรนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยนะครับ พบกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ เล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ วันนี้ในส่วนของการบรรยายครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก๊อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ ทีมชาติไทยในชุดลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ มีใครลงบ้าง11ตัวจริงครับ ประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์นะครับแผงหลังก็จะมีทางด้านทิสตองโดพันษาเหมวิบูลย์มานูเอลทอมเบีย ธีรทรบุญมาทันนะครับแดนกลางเป็นธนบูลเกษารัตน์ทิติพันธ์พ่วงจันทร์สุภโชคสารชาติชนาทิพย์สงกระสิน เอกนิษฐ์ปัญญาและหน้าเป้าใช้ธีรศิลป์แดงดานะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแผงหลังก็จะมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจโกเมสเฟอร์จิลฟานไดแอนโดโรเบอร์สันครับ แดนกลางเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันเจโยไวนาดุมฟาบินโยและสามภาษาแดนหน้าลงครบครับมูฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่ เปิดมาให้อลิสันเคลียร์บอล แล้วบอลของไทยแล้วครับ ธีรศิลป์ ชนาทิพย์ ทางขวาเอกนิษฐ์ อย่างไงครับเอกนิษฐ์เข้าในและเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วไหลให้กับชนาทิพย์เกี่ยวบอลไม่ติดครับแม่แล้วไปบอลของลิเวอร์พูลแล้วครับมาดุมย้อนมาโรเบอร์สัน ให้ไวนาดุม เปิดฉากมานี่เป็นไทยเราที่ บุกเข้าใส่เลยนะครับแล้วฟิมิโนให้กาซิโดมาเน่ฮู้แต่ว่า เป็นลิเวอร์พูลได้จบก่อนนะครับ ดูครับไวนาดุมให้เฮนเดอร์สันนะครับ จ่ายผ่านแดนกลางฟิมิโนแล้วให้มาเน่ครับแม่แต่ว่าจังหวะจบไม่ตรงกรอบครับลูกยิงของซาดิโอมาเน่กวินธรรมสัจจานะครับเปิดมา ธีรศิลป์มองไปก็ติดโกเมส ซาดิโอมาเน่ เฮนเดอร์สันแล้วไหลให้กับซาร่าออกขวาอาริซานเดอร์อาร์โนแล้วเปิดยัดมาติดบล็อกแล้ว บอลมาที่มาเน่อีกครั้งครับ ก็ยังไม่เข้าเป้าแล้วครับ พยายามจะเคลียร์ครับ พรรษาแล้วมาเน่ได้ มีจังหวะจบจนได้ครับ2 ครั้งแล้วครับของลิเวอร์พูล กวินครับเปิดมา ไปทางซ้ายถึงสุภโชค สุภโชคย้อนมาครับที่ธีรทร ตั้งหลักใหม่ครับมันเดียวตอมเบีย พันษา วางยาวให้เอกนิษฐ์แต่แรงครับ กลายเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ โรเบอร์สันทุ่มมา จินี่ไวนาดุม มาเน่ไหลให้โรเบอร์สัน เฮนเดอร์สัน ซาร่าเปิดติดบล็อก แล้วบอลที่อเลสตาโนครับ มาที่ไวนาดุม เฮนเดอร์สัน ไวนาดุม เปิดไซด์มาอาริสตาโนเปิดติดธีรทร อาริสตาโนเปิดมาแล้ว สุภโชคเคลียร์ได้ครับแล้วมาที่ธีรศิลป์คนเดียวครับธีรศิลป์แดงดาแม่แต่ว่าไม่ผ่านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ลิเวอร์พูลตั้งหลักใหม่ครับเฮนเดอร์สัน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนให้เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันไปเองครับเฮนเดอร์สันเปิดมาแล้วก็ ฟาดเลยครับโอ้โห ยังได้อยู่ครับลิเวอร์พูลฟาบินโย โรเบอร์สันดวลกับเอกนิษฐ์ปัญญาโรเบอร์สันได้ครับโรเบอร์สัน แล้วไมนาดุมครับให้เฮนเดอร์สันเปิดไปที่เทรนต์ก็ไม่ถึงครับติด สุภโชคครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แม่แต่ว่าสุภโชคสารชาติก็ ไปแย่งกลับมาได้ครับบอลอยู่ที่สุภโชค มาเดตอมเบีย สุภโชค ธีรทรครับย้อนไปที่มาเนลทอมเบีย พันษา มาที่เอกนิษฐ์ ทิสตองโด วางยาวครับทิสตองโดบอลลึกไปถึงอาริซอนนะครับโอ้อาริซอน <laughs> ไปพลาดแล้วครับเอาละครับเอกนิษฐ์ปัญญาเอกนิษฐ์โอ้แต่ว่าเอกนิษฐ์ไปฟาวใส่ฟาบินโยก่อน มีมือครับของเอกนิษฐ์ปัญญา เป็นลูกฟรีคิกของลิเวอร์พูลนะครับ โรเบร์ตสันเล่นสั้นกับฟานไดนะครับไวนาดุม มาเน่ ฟิมิโน โรเบร์ตสันทางซ้ายครับโรเบร์ตสัน เข้าในแล้วแถว2เฮนเดอร์สันนะครับ เฮนเดอร์สัน ย้อนมาไวนาดุม มาเน่ โรเบอร์สัน โรเบอร์สันยังเปิดไม่ได้ครับย้อนมาที่เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันโดนเกี่ยวแล้ว เป็นธนบูรณ์ให้กับธีรศิลป์แล้วครับธีรศิลป์ไม่ผ่านฟาบินโญครับแหมไทยเราก็ยังสวนกลับไม่ได้โรเบอร์สัน โอ้โห ฟาวล์ล่ะครับ <laughs> แล้ว ธนบูรณ์เกษารัตน์ จังหวะนี้นี่โอ้โหหญ้าพุ่งเลยครับ <laughs> โอ้โห ลูกฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับแอนดรูโรเบอร์สันเปิดปาที่เบ้าที่ไวนาดุม <laughs> มันแรงครับแม่ กลายเป็นว่าเปิดเสียของไปเลยครับ กวินครับเปิดมา เสียบอลทางฝั่งลิเวอร์พูลแล้วเทรนต์ ไปที่เฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ วางยาวให้กับฟิมิโนบอลเลยครับทิติพันธ์มงตั้งมาธีรศิลป์ จ่ายย้อนมาที่ เอกนิษฐ์ปัญญา พรรษา วางยาวที่สุภโชคติดเทรนต์อลิสเตอร์อาร์โนครับ ธีรทรเกี่ยวติดครับธีรทรแล้ววางให้ธีรศิลป์ก็ติดฟานได ไวร่มหัวเลยครับฟิมิโน ซาร่า ครับซาร่าให้ซาโดมาเน่ มาเน่ไม่ผ่านทิสตองโดแล้วครับ ทิติพันธ์ ย้อนไปที่พรรษาแล้วครับ เอกนิษฐ์ปัญญา ทิสตองโด แล้วเปิดมาให้ธีรศิลป์มองตั้งมา <laughs> ไม่มีใครครับเป็นอเล็กซานเดอร์เก็บได้ ไวดมครับให้โรเบอร์สัน ซิโดมาเน่ โรเบอร์สัน แล้วไหลนะครับ มาเน่วิ่งแล้วเปิดยัดมาได้โขกโดยฟิมิโน่โอ้โห ว่า 1-0 เลยครับลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำครับ หมดสิทธิ์เลยครับกวินธรรมสัจจานันท์โอ้โหเจอลูกโขกของฟิมิโน่เข้าไปมาเน่ assist นะครับ โรเบอร์สันนะครับ แล้วไหลยาวเลยครับมาเน่แล้วฟิมิโน่ขออยู่แล้วแล้วเปิดแม่นมากครับ เปิดมาทางเสาแรกนะครับ นี่ครับดูการเปิดของมาเน่นะครับ และฟิมิโน่โหม่งแล้ว ถือว่าเฉียบขาดครับ ลูกโขกของฟิมิโน่ขึ้นมานาทีที่38นะครับ เป็นลิเวอร์พูลที่นำไปก่อนนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญา วางมาติดฟานได มาเน่ เก็บตกจากแถว2นะครับ แล้วฟิมิโน่ให้ซาร่า ซาร่าทะลุช่องมาที่แอนโดโรเบอร์สัน ไหล ไม่มีใครครับชนะทิพย์ให้เอกนิษฐ์ปัญญาสวนเร็วไม่ได้ครับย้อนไปที่ทิสตองโด เอกนิษฐ์ปัญญา ธนบูรณ์ ชนาทิพย์วางมาที่ธีรศิลป์แดงดาเกี่ยวติดนะครับธีรศิลป์ ย้อนมาที่เอกนิษฐ์ยังไม่ออกเอกนิษฐ์เปิดติดโรเบิร์ตสันออกหลังเอาแล้วครับ ทีมชาติไทยได้เตะมุมนะครับ ธีราทรเล่นลูกสวนครับทิสตองโดเปิดมา เข้ามืออาริซอนนะครับ โรเบิร์ตสัน ทด1นาทีเท่านั้นครับในครึ่งแรก ฟาบินโญ วางลูกนี้ลึกไปถึงกวินธรรมสัจจานันท์ครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรครับครึ่งแรก ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับ ทีมชาติไทยครับตามหลังสโมสรลิเวอร์พูล0-1ครับลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำจากโรเบโต ฟิมิโน่ครับนาทีที่38นะครับ ครึ่งแรกเราไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับลิเวอร์พูล3ครั้งนะครับ เป็น1ประตูเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ลิเวอร์พูลเยอะกว่านะครับ56-44นะครับ ไปชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ทีมชาติไทยกับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วโอ้จังหวะนี้ธีรศิลป์อาครับโอกาสของธีรศิลป์แดงดา มาเกี่ยวไปเข้าทางโกเมสโอจังหวะเมื่อสักครู่นี้นี่เหมือนจะ ฟานไดไปพลาดนะครับโอ้โหไปเสียจังหวะแม่แล้วธีรศิลป์อยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ดีที่ว่าโกเมสมาซ้อนแล้วก็ ไม่ให้ ทางท่าน ธีรศิลป์ได้จบแล้วดูจังหวะนี้ของทางเอกนิษฐ์ปัญญาให้กับธีรศิลป์แดงดาตีเสมอได้ครับ1-1โอ้ต้องบอกว่าจนได้ครับโอ้โห แล้วเป็นทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญาแอสซิสต์ครับให้กับ ธีรศิลป์แดงดาครับโอ้โห เอาละครับทีมชาติไทยกลับคืนสู่เกมได้อย่างรวดเร็วครับเปิดฉากครึ่งหลังมา ราวๆ5นาทีครับโอ้โหจังหวะ ของทางเอกนิษฐ์ดูโยกให้กับธีรศิลป์แดงดาแล้วก็ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยครับโอ้โห เอาละครับทีมชาติไทยตีเสมอได้โอ้โหโยกหลอกฟันได้นะครับ แล้วให้ ธีรศิลป์ยิงลูกนี้โอ้โหเฉียบขาดครับ โอ้โห โอ้มาถึงตรงนี้เอาละครับทีมชาติไทยตีเสมอได้ครับนาทีที่50นะครับ โอ้จังหวะก่อนหน้านั้นนี่ ธีรศิลป์ก็มีโอกาสนะครับจังหวะที่ ฟานไดไปเสียจังหวะนะครับแล้วดูของลิเวอร์พูลบ้างมาเน่โอ้โหโดนเสาแล้วฟิมิโน่ซ้ำโอ้โห 2-1 เลยครับ โอ้ลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งครับโอ้โห โดนตีเสมอไม่กี่นาทีครับลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งครับโอ้โห2 นาทีให้หลังครับ แม่จังหวะมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วเหลือเกินครับโอ้โห เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งครับฟิมิโน่ ลุ้นแฮตทริกในเกมนี้ไปแล้วนะครับทำคนเดียว2ประตู นี่ครับเฮนเดอร์สัน ซาร่าครับแล้วให้มาเน่จริงๆน่าจะเป็นชื่อมาเน่ครับโอ้โห พอยิงบอลโดนโคนเสาแล้วกระดอนเข้าทางฟิมิโน่ครับ แล้วก็หน้าปากประตูโล่งๆครับ ฟิมิโน่ คือกวินก็ ล้มตัวนอนลงไปแล้วล่ะครับ แม่จะลุกขึ้นมาเซฟก็ไม่ทันอยู่แล้วครับ 2-1 ครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งครับหลังจากที่โดนตีเสมอไปเพียงแค่2นาทีครับ ธนบูลครับให้ธีรศิลป์บอลชนะมาชนาทิพย์ย้อนมาครับ ธนบูล เอกนิษฐ์ปัญญา เอกนิษฐ์ ธนบูลครับบอลทางขวาทิสตองโดทิสตองโด มองหาเพื่อนทิสตองโดไหลเข้าในที่ชนาทิพย์โอ้โห โอ้ไปตรงตัวอาริสันบอลกระชอกด้วยนะครับว่าเกือบจะตีเสมอได้อีกรอบครับของทางทีมชาติไทย แล้วมาอีกครั้งครับ สุภโชคให้ชนาทิพย์ ธีรทรให้ สุภโชค สุภโชคไหลเข้าในครับชนาทิพย์ย้อนมาธิติพันธ์ ธีรทรโยกไม่ผ่านเฮนเดอร์สันนะครับ เฮนเดอร์สันให้โมซาร่า ฟิมิโน มาเน่ มาเน่อ่ะครับโอกาสมาเน่ย้อนมาฟิมิโนมาเน่ทางขวาเติมครับเป็นเฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันเปิดมาแล้วโขกเปลี่ยนทางโอ้โห แฮตทริกของโรเบโตฟิมิโนเลยครับ3-1ครับโอ้โห ก่อนหน้านั้นไทยเราเกือบจะตีเสมอได้อีกรอบนะครับจากทางท่านชนาทิพย์สงกสินครับ แต่สุดท้ายกลายเป็นฟิมิโน่ครับ ทำประตูให้ลิเวอร์พูลหนีห่างเป็น3-1ครับ เช็ดบางๆครับดูจังหวะเปิดของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ โอ้โห สกิดนิดเดียวครับ แล้วเฮนเดอร์สันก็เปิดดีครับจังหวะนี้ สกิดบางๆเข้าไปครับฟิมิโน่3-1ครับลิเวอร์พูล ทิ้งห่างออกไปแล้วก็เป็นแฮตทริกของโรเบโตฟิมิโน่แล้วครับ แหม ก่อนหน้านั้นเราเกือบได้อยู่แล้วครับโอ้โห แล้วมาโดนอีกลูกซะงั้นครับ ครับมาใหม่ครับทีมชาติไทยธนบูรณ์ ทิสตองโด เอกนิษฐ์ปัญญา เอกนิษฐ์โยกเอกนิษฐ์ไปได้ครับเอกนิษฐ์ ยังไม่ให้แล้วไหลเข้าในครับชนาทิพย์ <laughs> โอ้บอลอยู่กับธนาทิพย์นี่ก็ มีเสียงฮือฮาเลยนะครับ แล้วบอลของลิเวอร์พูลบ้างอเล็กซานเดอร์อาร์โน ซาร่าย้อนมาครับเฮนเดอร์สัน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ข้ามไปที่ฟิมิโน่ไม่ถึงแล้วครับ มาเนโอตอมเบีย ทิสตองโด ให้มาที่เอกนิษฐ์ปัญญาแล้วครับย้อนไปที่ทิสตองโด เปิดมาครับติดโกเมส แล้วชนาทิพย์ไม่ถึงครับ <laughs> กลายเป็นของลิเวอร์พูลแล้วอ้าวสุภโชคถึงก่อนซาร่านะครับบอลย้อนซาร่าไปนิดนึง มาเดียวตอมเบีย พันษาครับให้ทิติพันธ์ ธนบูรณ์ เอกนิษฐ์ครับ ข้ามมาที่สุภโชค สุภโชค เปิดแล้วครับแล้ว <laughs> อลิสันต้องชกออกมาแถว2ธนบูรณ์ ออกทางขวาที่ทิสตองโด ทิสตองโด ไหลเข้าในที่ธนบูรณ์ เอกนิษฐ์ปัญญาเอกนิษฐ์โดนเสียบโดนฟามินโยแต่ว่าเสียที่บอลครับแล้วไปบอลของลิเวอร์พูลครับมาเน่ให้ฟิมิโน โรเบอร์สันแล้วไหลแล้วครับให้ซาโดมาเน่ มาเน่ไปเองครับมาเน่รอเพื่อนเติมมาเน่ แล้วเสียบอลแล้วครับแล้วพันษายังมาได้ เอกนิษฐ์ปัญญาครับให้ธีรศิลป์แดงดาครับธีรศิลป์ เอกนิษฐ์ ทิสตองโด ธนบูรณ์ครับวางยาวให้เอกนิษฐ์แรงแล้วครับบอลออกหลังครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของลิเวอร์พูลนะครับ ไทยเราเองก็พยายามสู้กับลิเวอร์พูลแหละครับ มีโอกาส ไม่ใช่ว่ามีแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับ ทิติพันธ์ให้ธีรศิลป์อาครับมาที่เอกนิษฐ์ปัญญาแล้ว <laughs> ไม่ผ่านฟันได แล้วก็เกี่ยวติดครับฟันได แม่แต่ว่าผู้ตัดสินเป่าว่าเอกนิษฐ์ปัญญาฟาวก่อนแล้วครับ มีมือครับ แหม เจมส์มิลเนอร์ครับแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยเป็นไทยเราที่เยอะกว่าเล็กน้อยแล้วครับ52-48 ตามหลัง2ประตูนะครับไทยเราก็สู้ต่อครับตอนนี้ ของบอลอยู่ครับ มาเดียวทอมเบียวางไปที่เอกนิษฐ์ปัญญาแม่นด้วยครับเอกนิษฐ์ปัญญาเอกนิษฐ์ย้อนมาที่ทิสตองโด แล้วเปิดมาแล้ว แม่เกือบจะถึงธีรศิลป์แต่ว่ามัน หลุดออกหลังไปก่อนครับ โดนเปลี่ยนออกแล้วครับเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วส่งทางด้านพิธิวัฒน์ สุขจิตธรรมกุลนะครับลงไปส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยส่งทาคุมิมินามิโนะครับ แทนจินี่ไวนาดุมนะครับ พันษาเปิดฉลับ แหมบอลของลิเวอร์พูลเลยครับโรเบร์ตสัน จ่ายย้อนมาฟานได ฟาบินโย โกเมส เจมส์มิลเนอร์วางมาครับ แหมติดทางด้านมาเนียลทอมเบีย มาที่ทิสตองโดครับ เหลือไม่ถึง5นาทีแล้วครับ พิธิวัฒน์เปิดมาโอ้ ออกข้างครับลูกทุ่มของ ทีมชาติไทยครับ สารัชอยู่เย็นครับ กับ นฤบดินทร์ครับลงไปครับ เอาครับฟิมิโน่แล้วเปิดโอ้ฉลับมาที่ซาโดมาเน่โอ้โห4-1โอเรียกว่าฝังเลยครับ โอ้โห มาบวกลูกที่4ให้กับลิเวอร์พูลครับซาโดมาเน่ ดูกันอีกครั้งครับ ซาร่า สามภาษาแดนหน้าทำงานอีกครั้งครับโอ้โห ซาร่าให้ฟิมิโน่แล้ว ฉลับด้วยครับ บอลฉลับฝั่งเราด้วยนะครับแม่ เป็น4-1ครับ ธนบูลครับจ่ายติดโรเบร์ตสันแล้วลิเวอร์พูลจะสวนอีกครั้งครับ มินามิโนะให้มาฟิมิโน่ โอ้โหทิติพันธ์ เสียงโดนใบเหลืองแล้วครับทิติพันธ์ โดนใบเหลืองจริงๆด้วยครับ ขออภัยเป็นมานูเอลทอมเบียนะครับ ไม่ใช่ทิติพันธ์นะฮะขออภัย ฟรีคิกโรเบร์ตสันเปิดมา แล้วเอ้า จังหวะต่อเนื่องครับ คราวนี้เป็นทิติพันธ์ครับ <laughs> คราวนี้ทิติพันธ์แล้ว ผู้ตัดสิน เตือนแค่นั้นแหละครับ โอ้ยพรวดครับ <laughs> ทิติพันธ์ ครับลูกฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับทด3นาทีครับ ลูกฟรีคิกดูว่ามิลเนอร์ปั่นโอ้โห เฉียบขาดเลยครับ5-1ครับโอ้โหมิลเนอร์ ตัวสำรองลงมาก็ทำประตูได้ครับ โอ้ปั่นได้อย่างเฉียบขาดเลยครับเจมส์มิลเนอร์ และอีกอย่างเนี่ยระยะค่อนข้างที่จะใกล้ด้วยครับ เกือบจะถึงบริเวณหัวกะโหลกเลยครับ แล้วปั่นได้อย่างเฉียบขาดครับเจมส์มิลเนอร์ น้ำหนักและทิศทางพอดีเป๊ะครับ5-1ครับโอ้โห กลายเป็นว่าสกอร์ขาดแล้วครับตอนนี้ ถือว่าไทยเราก็สู้อย่างเต็มที่แล้วครับ แถมมี1ประตูด้วยนะครับเป็นประตูตีเสมออีกต่างหากนะครับ เกือบจะ ทำให้โมเมนตัมกลับมาเป็นฝั่งของไทยเรานะครับแล้วจังหวะนี้โรเบร์ตสันเคลียร์ได้โอ้โหหาเราก็ไม่ยอมครับแล้วแถว2เฮนเดอร์สันถึงก่อนครับซาร่าย้อนมามิลเนอร์ ถือว่าเก็บประสบการณ์นะครับทีมชาติไทยเราได้ ลงเล่นกับ ทีมและนักเตะที่มากประสบการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็จบเกมครับ ทีมชาติไทยครับ แพ้ต่อสโมสรลิเวอร์พูลครับ1-5ครับแล้วลิเวอร์พูล ยิงเกมนี้เนี่ยถือว่า ยิงได้5ลูกเลยนะครับ แล้วก็แฮตทริกของฟิมิโน่ครับทำได้ในเกมนี้นะครับ ถือว่าสู้ได้อย่างเต็มที่ครับทีมชาติไทยครับ สุดท้ายก็ ต้านไม่ไหวครับ เจอลิเวอร์พูลณเวลานี้ที่ เรียกว่าทั้งดีกรีแชมป์ยุโรป6สมัยนะครับ แล้วก็แชมป์สโมสรโลกทีมล่าสุดนะครับ ก็ จบที่ 5-1 นะครับครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับก็ ถ้าหาก ชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับถ้าหากมีข้อผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ นี่คือประตูตีเสมอของทีมชาติไทยครับ ธีรศิลป์แดงดาครับแล้วเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาที่แอสซิสต์นะครับถือว่ายิงได้อย่าง สุดสวยเลยครับแต่สุดท้ายเนี่ย2 นาทีลิเวอร์พูลมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งนะครับ จากซาดิโอมานจากฟิมิโน่นะครับ คู่ถัดไปนะครับก็ รอคลิปถัดไปครับ แมตช์มาโนนะฮะ ก็ที่ลงให้โหวตกันนะครับ คือแอดจะเอา 3 อันดับที่คะแนนมากสุดมาพากนะครับ นะ จะประมาณนี้นะครับ คนนี้จบไปแล้วนะครับก็ผิดพลาดอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ครับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปเลยนะครับวันนี้ลงคลิปดึกไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ